ขออนุญาตท่านเจ้าคุณทั้งสอง ท่านเจ้าคุณเมธีวชิรบัณฑิต เป็น เจ้าคุณแต่ก่อนเป็นพระมหาหันษา แล้วก็เป็นที่รู้จักมักคุ้น จนท่านได้มาเป็นเจ้าคุณ ส่วนอีกรูปเนี่ย เป็นเจ้าคุณเหมือนกันเจ้าคุณสุทธีรัตนบัณฑิตนะตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดสุทธิวราราม เป็นคณบดีบัณฑิตมจรด้วยนะแต่ก่อนนี้ท่านสอบปริญญาเอกโอ้โหเหงื่อท่วมศีรษะเลยทีเดียวนะฮะ ก็ รู้จัก ท่านทั้งคู่เลย นะฮะและที่สำคัญก็คือนอกจากจะรู้จักมักคุ้นแล้ว เป็นเจ้าอาวาสวัดสุทธิวรารามนะหรือพระมหาสุทธิอาภากโรในแต่เก่าก่อนนะ ที่ว่าไปเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่เป็นประธาน กรรมการนะฮะ น่าจะตรวจ สอบป้องกันงานวิทยานิพนธ์ นะฮะของของเราเอง ตอนนั้นทำเรื่องพระแก้วมรกต ส่วนท่านหันษาเนี่ยท่านถนัดเรื่องสันติวิธีนะท่านทำของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากอุบาสิกาท่านหนึ่งให้ไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมาเก่งมากก็มาเป็น ก็เป็นด็อกเตอร์แล้วก็มั้งก่อนที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็กลับมาดำรงตำแหน่งนู่นนั่นนี่จนได้เป็นผอ.นานาชาติวิทยาลัยของมหาจุฬาวังน้อยอะนะฮะ ทั้งสองรูปนี้มีดารามีลักษณะ pattern ที่ค่อนข้างคล้ายคลึง แต่จะดุเดือดดุดันแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวต้องตาต้องใจท่านพระผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นท่านเจ้าคุณหันษา อายุอานามก็ไล่เลี่ยกับท่าน
ท่านเจ้าคุณสุทิตอาภากาโรนะฮะเจ้าอาวาสวัดสุทธิ
วราราม เอ๊ะก็จำชื่อท่านจะไม่ค่อยแม่นเนื่องจากว่ามันนานนมมากนะฮะเราจบมาก็ปีห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสองราวๆนี้ แต่พอได้ไปอ่านงานวิจัย จึงทำให้เห็นว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าผ่านมาได้ยังไงเกี่ยวกับพระแก้วมรกตนะฮะศึกษาความประวัติความเป็นมาของพระแก้วมรกตเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยก็ไปค้นที่ Google ได้ เอาล่ะท่านก็ร่ายนะท่านหันษาเนี่ยท่านไล่ถึง การที่พระภิกษุหรือไอ้ทิศที่ประพฤติผิดเนี่ย ท่านกล่าวถึงว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของนักบวชแต่ก็คือผู้สนับสนุนพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ยุคพุทธกาล นะฮะ แล้วก็ท่านยังบอกว่าศัตรูตัวจริงของพรหมจรรย์นะคือกิเลสที่เกิดจากการไร้สติไม่ใช่เพศหญิง เอาเถอะตอนนี้ข่าวบรรดาโซเชียลมีเดียเนี่ย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ในระดับสติปัญญานะมันน้อยนิดน้อยนักน้อยหนาที่จะเป็นปัญญาชนที่เขาจะมาเข้าใจถึงปริบทที่ท่านสาธยายท่านสุธีรัตนบัณฑิตนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ขึ้นชื่อเล่นท่านอยู่ก็เรียกท่านเรื่อยๆอ่ะนะท่านก็จริงเอาจังนะตอนนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้จบไอ้มหาบัณฑิตบัณฑิตอะไรมากมาย ท่านก็ร่ายเป็นกวีส่วนใหญ่จะเก่งด้านวรรณกรรมวรรณคดีเก่งกลอนกลาบโคลงโลกคณิตอะไรเนี่ยนะพวกบรรดาพระมหาทั้งหลายแหล่เนี่ยท่านก็ไปที่สนามบินแล้วท่านก็เขียนแล้วก็มีพวกสำนักข่าวนำมาตีแผ่ท่านก็บอกขอบคุณสายตาที่มองแบบไร้ตัวตนแล้วก็เพียงเพราะผิดพลาดในวิถีเพียงเพราะสตรีหรือกิเลสที่ถลำเพียงเพราะสื่อที่บรรเลงเพลงครอบงำเพียงเพราะทำไม่ถึงซึ่งภายในซึ่งภายในนะ ท่านจะยังไงก็สุดแท้แต่ ผมขออนุญาต นำคำหลวงพ่อคูณมีคนไปถามหลวงพ่อคูณว่าหลวงพ่อคูณทำไมไม่เทศสั่งสอนญาติโยมบ้างหลวงพ่อคูณบอกกูเนี่ยเทศไม่เป็น กูเทศไม่เป็น มันเลยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของพระคุณเจ้า เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องการขายตัวตนของพระคุณเจ้าว่ามีอะไรนอกจากจะขายเรื่องศรัทธาขายเทศนาโวหารพรรณนาโวหารและก็ยังต้องขายตัวเองในลักษณะการทำตัวเองให้เป็นที่ศรัทธาซึ่งจริงๆก็ไม่เทศก็ได้ ไม่แสดงธรรมก็ได้ไม่บรรยายก็ได้แต่กระทั่งนี้ทั้งนั้นประเพณีวัฒนธรรมของเมืองบ้านเราเนี่ย ชอบวาทศิลป์ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน ชอบคนพูดคนคุยบรรดาโลกออนไลน์เนี่ยถ้าคุณไม่พูดไม่คุยไม่แสดงตัวตนยืนยันตัวตนไม่มีใครเขาสนใจนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจหลักๆก่อน พระคุณเจ้ายุคหลังมาจึงพยายามที่จะต้องศึกษาเรื่องระบบ เอ ไอ ศึกษาเทคโนโลยีศึกษาโซเชียลมีเดียที่จะต้องมาแสดงธรรมผ่านโลกยุคใหม่ ซึ่งไม่แน่ได้ว่า ยุคเก่าเนี่ยจะถูกเกทับไปเหมือนกับเราใช้สมัยเพจจิ้งเพจลิงอะไรล่ะโทรศัพท์โมโตโรล่าโทรศัพท์โนเกียตอนนี้ก็ถูกฆ่าจนหมดแล้วมันก็เหลือ iPhone เหลือ Android เหลืออะไรที่มันทันมาใหม่ยุคใหม่ทีนี้มันก็ถูกกลืนอาจจะเป็นเรื่องปกติไปเวลาเราจะไปบอกให้ใครไปอ่านหนังสือของใครไปเปิดพระไตรปิฎกตัวนี้ก็บอกว่าไป search ที่ Google อะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ ต่อไปการเทศการสอนก็จะมีการเปลี่ยนปริบททั้งนี้ทั้งนั้นนี่กิเลสมันดิ้นได้พระคุณเจ้าถ้าอันอินทรีย์ไม่แก่กล้าย่อมถูกภัยคือกิเลส มาตีมาทุบมาจัดการท่านในที่สุด ถ้าหากว่าท่านทันสมัยแต่ถ้าหากว่าท่านไม่ตามไม่ทันสติอ่อนอยู่อินทรีย์อ่อนอยู่ท่านก็จะแพ้อยู่สองกรณี
วิชาและจรณะ คือไม่ประกอบไปด้วยวิชาที่ตนเองศึกษาเล่าเรียน และไม่มีจรณะคือความประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม
คือถ้าไม่มีสมณสัญญา ไม่มีวิชาจารณะคือลักษณะของความเป็นเป็นนักบวชนิสัยของความเป็นนักพรตไม่มีวิชาจารณะที่จะไปศึกษา มีพื้นฐานในการเรียนรู้เรื่องวินัยของสงฆ์การปฏิบัติหลักธรรมคำสอน โอ้บอกตามตรงว่าเราเราธรรมดาเนี่ยถ้าหากไปอ่านในปริบทปีกย่อยถ้าใช้สติปัญญาของตนเองไปเรียนรู้ต้องขอบคุณท่านพระคุณเจ้าที่หมั่นขยันเรียนจบไปถึง ประโยคเก้าซึ่งเป็นการรักษาพุทธพจน์หลักธรรมคำสอน แล้วก็ถ้ายิ่งมาน้อมนำไปปฏิบัติด้วยเนี่ยก็จะเป็นการชะล้างภายในที่ตนเองคล่ำเคร่งเรียนมาตลอดทั้งชีวิต เพื่อที่จะปล่อยวางละวางในที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของพระคุณเจ้าเอง ขอบคุณ ท่านเจ้าคุณทั้งคู่นะพยายามออกมาสื่อแสดงให้ประชาชนได้เห็น ถึงความเคลื่อนไหวของท่านว่าท่านมีความเห็นแบบนี้แต่ ประชาชนปุถุชนปัจเจกชนเนี่ยเขามีความคิดไปอีกแบบนึงมันก็จะย้อนแย้งกันนี่แหละก็ท่านพูดแบบนี้แหละเนี่ยท่านก็พูดเก่งท่านก็แสดงเก่งท่านก็ร่ายเก่งสวดเก่งนะปาฐกถาเก่งขึ้นเวทีเก่งสอนเก่งแต่ท่านก็ไม่ปฏิบัติปฏิบัติไม่เก่งมันอ่อนอย่างใดอย่างหนึ่งคือแก่กล้าเรื่องปริยัติแต่ไปอ่อนเรื่องปฏิบัติไอ้นี่มันเป็นผลเสียอย่างหาที่สุดไม่มีเชียวละขอบพระคุณท่านมากนะฮะแล้วท่านก็เป็นครูอาจารย์ของเราทั้งคู่นั่นแหละขอให้เป็นท่านเจ้าคุณที่มีคุณภาพต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็เอาไว้เท่านี้ชื่นชมท่านไม่ได้มาตำหนิติติงอยู่เป็นกลางว่าอยากจะให้พุทธศาสนิกชนมีความเป็นกลางไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมใครท่านผิดพลาดบกพร่องก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นลักษณะของธรรมะอ่อนๆอินทรีย์อ่อนๆเรายังมีโอกาสในการที่จะไปคิดผิดกับท่านเลยนับภาษาอะไรกับการที่ท่านบ่มเพาะอินทรีย์มามันไม่แก่กล้าก็มีโอกาสพลาดพลั้งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ผิดพลาดแล้วก็พากันนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ถึงที่สุดกันแล้วกันอนุโมทนาทุกท่าน